ถึงแม้จะเห็นเป็นรุ่นหลานนะแต่หลานก็ไม่กลัวนะครับ
ครับ ไม่ได้ไม่กลัวผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
น้าบอกว่าน้าก็ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงคือเราโตมาจากยามาฮ่าครับ
น้าทำยามาฮ่าผมเดี๋ยวเอาฮอนด้ามา
ครับครับ
โดยเฉพาะฮอนด้าโนวาไม่ต้องออมมือให้ผมนะ
ครับ ครับไม่ผมเต็มที่ครับแพ้ชนะมันอีกเรื่องนึงไม่ซีเรียส
ก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนนะก็ขี่ด้วยพูดถูกไหมเป็นตัวขี่นะครับแล้วก็เป็นช่างนะครับ
ขี่ด้วยครับขี่ด้วยครับ ครับ ครับ
ก็คือถึงอายุขนาดนี้แล้วไม่ธรรมดานะถือว่าเป็นรุ่นน้าเรานะ
ครับ ครับ
แต่เป็นรุ่นน้าเห็นอายุเยอะผมก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ
ครับก็
ก็ไม่ยอม
เราก็ต้องไปลองกันสิอย่างนั้นน่ะ
ก่อนอื่นก็คนดูเนี่ยน่าจะรู้จักละ
ครับ
ซึ่งก็นั่นแหละทำเมื่อก่อนทำพวก2จังหวะ
ครับ
โดยเฉพาะยามาฮ่าไม่ต้องยามาฮ่าตอนนั้นนะ
ใช่ ก็คือเราโตมาจากยามาฮ่าครับ
ชื่อนี้คือเรียกได้ว่าเจ้าพ่อ JR แล้วกันเพราะว่า
ครับคนรู้จักผม <laughs> ชื่อนี้ก็เพราะ JR ครับ
มีคันสีบรอนซ์ใช่ไหมอันนั้นเบอร์อะไรครับคันสีบรอนซ์
ครับ สีบลอนด์คันนั้นเบอร์3ครับ
ทำไมถึงทำเป็นหม้อน้ำครับแบบนั้น
คือช่วงนั้นเนี่ยกติกาพอแข่งไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว
ครับ
ว่าระหว่างแดดกับรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำกับระบายความร้อนด้วยลมเนี่ยมันมีความแตกต่างแล้วก็เลยเป็นที่มาของ
ครับ
JR หม้อน้ำ
แรงกว่า TZ Standard อีกนะ
โดนนะครับ TZ อ่ะจริงๆ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี น้าทำยามาฮ่าผมเดี๋ยวเอาฮอนด้ามา
ครับครับ
โดยเฉพาะฮอนด้าโนวา
ครับ ครับ
เป็นไงคู่แข่งน่ากลัวไหมครับ
โอ้โห เท่าที่ดูผ่านๆมามันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะไอ้คันเนี้ย ก็เลยเบสิกเขา อยากจะ
ครับ
ลอง ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยินดีครับแต่ว่าอย่าไปซีเรียสเรื่องแพ้ชนะนะครับก็คือเราทำกันก็มิตรภาพน้องๆหลานๆ
ใช่ ครับ
เพื่อเป็น
เอาง่ายๆนะ
เรื่อง ครับ
ถ้าถามว่าวงการนี้
ครับ
การแข่งขันเนี่ยเขาไม่ได้แข่งเพื่อเป็นศัตรูกัน
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จริงๆนะ ทุกคนเลยนะครับเท่าที่ดูนะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจตามสำหรับเขาเป็น
ครับครับ ครับ
FC ของแต่ละช่างทีมแล้ว
ใช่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 
แต่ว่าอย่าไปทะเลาะกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับจริงๆแล้วช่างอ่ะสนิทกันทุกคนนะครับ
ใช่
ไอ้ที่มันจะมีปัญหากันก็คือเม้นกันไปเม้นกันมาเนี่ยครับก็
ครับ
FC อ่ะอย่างที่เบสิกบอกนะครับ
แล้วน้าแต๋วนี่ยังอยู่วงการ2จังหวะอยู่ไหม
ครับ อ๋อช่วงนี้คือแบบว่าผมต้องมันไม่ค่อยมีเวลาครับเพราะว่าผมขยับมาเล่นรถพวกนี้แล้วก็เราก็ต้องมาครับ
ครับ
เปลี่ยนแนวมั่งครับเพราะว่าอายุมันเริ่มเยอะแล้วครับจะไปบุกนอนดึกอะไรเหมือนเก่ามันคงไม่ได้แล้วครับ
วันนี้นะจะเอารถกี่ซีซีมาเจอกับโนวา110ของผมครับ
1,800 ซีซีครับ1,800 ซีซีพูด เอา1,850อ่ะ
1,850
ครับครับ
ผมว่า 2,000 หรือเปล่า
ไม่ถึงไม่ถึงครับ
2,000 ซีซีแน่นอน
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น บางคนงงรถอะไร 1,800 หรือว่า 2,000 ซีซีรถอะไร
<laughs>
อันนี้ก็เป็นรถของน้าแต๋วเองนะไม่ต้องออมมือให้ผมนะ
ครับ ครับไม่ผมเต็มที่ครับแพ้ชนะมันอีกเรื่องนึงไม่ซีเรียส
ถึงแม้จะเห็นเป็นรุ่นหลานนะแต่หลานก็ไม่กลัวนะครับ
ครับ ไม่ได้ไม่กลัวผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
น้าบอกว่าน้าก็ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงแพ้ชนะมันกีฬาอย่าไปซีเรียสครับ
น้าพูดมาขนาดนี้แล้วโอ้ใจแป้วเลยเมื่อกี้เพราะว่าความเก่าเขาไม่ธรรมดา
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนน้าก็ขี่ด้วยพูดถูกไหมเป็นตัวขี่นะครับแล้วก็เป็นช่างนะครับ
ขี่ด้วยครับขี่ด้วยครับ ครับ ครับ
ก็คือถึงอายุขนาดนี้แล้วไม่ธรรมดานะถือว่าเป็นรุ่นน้าเรานะ
ครับ ครับ
แต่เป็นรุ่นน้าเห็นอายุเยอะผมก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ
ครับก็
ก็ไม่ยอมนะครับนะ
งั้นเราก็ต้องไปลองกันสิอย่างนั้นน่ะ
<laughs> คิดแล้วน่าสนุกนะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วถ้าใครชอบน้าแต๋วนะฮะก็
ครับ
ติดตามก็ได้อย่างเช่นแบบแกอยู่ในวงการ2ล้อเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เป็นพวกฮาร์เลย์ตัวนี้ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เครื่อง 2,000 ใช่ไหม 2,000 ไหม
1,850
อ๋อไม่ใช่ 2,000 หรอนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
แต่งเอาไว้ขี่เล่นครับแต่งไว้ขี่เที่ยว ไม่ได้แต่งเพื่อแข่งโดย
ยอมรับเลยผมขอฟังเสียงได้ไหมนะ
ได้ครับได้ครับ
ผมเปิดเป็นอยู่เราจะเปิดตรงนี้ใช่ไหม
อ่าโอเค อ่าใช่
อ๋อ โอ้โห นะทำไมเบสมันแน่นจังเลย รถพวกนี้มันเสน่ห์ของเขาเนาะ
ใช่ครับเสียงนี่อันดับแรกเลย
โอ้สั่นจังเลยนะ
ไม่อันนี้เป็นรอบ slow มันจะมีอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า
อ๋อดูดิสั่นมาก
ใช่แต่เวลา
มันไม่มี balance หรือเปล่า
มี balance ครับมีไหม
โนวาไม่มี balance สั่นมาก
อ๋อครับครับ
ผมขอลองเด้งอะนะ
ได้ได้
โอ้โห กลับบ้านเถอะ ไม่เอาละไม่เล่น
อะไรถอดใจแล้วเหรอเดี๋ยวสิไปลองกันก่อน
ก็ตามเสื้อนะฮะผมไม่กลัวนะครับ แขนยาว590นะครับแขนสั้น550 บาท ใส่แล้วเท่เก๋แน่นอน อันนี้ก็น้าแต๋ว น้าแต๋วพร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
น้าแต๋วแบบ ผมรู้นะว่าน้าแบบเป็นตำนานนะ น้าคิดว่าน้าจะแพ้ไหม
มันก็50-50ครับเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ฝีมือเขาก็ดีขึ้นมาเยอะครับแล้วครับ
อ๋อ
ครับก็อย่าไปซีเรียสเรื่องผลนะครับเพราะว่า
อันนี้น้าต่อซีซีให้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ต่อให้มากกว่า
ต่อ 1,800กับ150อะไรอย่างเงี้ยครับ
1,800 ซีซี
ครับผม
เรื่องจริงอะเนี่ย
จริงครับ
ผมว่า 2,000 แล้วมั้ง
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง
โอ้ใช่แล้ว
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงจริงๆไม่ได้แอบเลยครับไม่ได้แอบ
น้าแบบใส่ 2,000 มาใช่ไหม 2,000 ซีซีแน่นอน
ไม่กลัว ผมไม่กลัวครับ กลัวครับ ได้ครับ ผมไม่กลัวครับ
แข่งขันกันแบบ battle 2 ใน 3 นะครับ เป็นการชิงไฟนะครับ เรียบร้อยน้าแต๋วแดก ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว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  ไอ้ชัยดูนี่ปลายเส้น 12-6 กับ 12-7 เย็ดเค
แกไม่รอดแน่
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง แพ้ 2,000 นี่ 2,000 อ่ะแพ้อ่อนมากอ่อนมากคนขี่อ่อน เฮ้ยผู้ชนะ ยอด เฮ้ยผู้ชนะเอาเชิญครับจอดจอดจอดอันนี้โฉมหน้าของผู้แพ้นะ โฉมหน้าผู้แพ้นะฮะ อันนี้โฉมหน้าผู้ชนะ โอ้โห เขาจ้องจะเล่นเราอยู่ ยังเก่าเหมือนเดิมนะโอ้โหขนาด จอมยุทธที่ลาวงการมานาน ก็ยังเก่าอยู่ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ขอปิดเป็นความลับได้ไหมครับ
ปีเป็นความลับเหรอฮะให้ผมทายนะประมาณ63อ่ะ เอาไม่ถึง ไม่ผมต้องการเผื่ออายุหน่อยแบบว่าให้คนดูเขารู้สึกเห็นใจ
แต่เลข 6แล้ว
แน่เลข6แล้ว เอาง่ายคือหลัก6แล้ว น้าแต๋วสุดยอดมากสุดยอดมากยอมรับว่า
<laughs>
ยอมแพ้นะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ในไฟนี้ผมขอยอมแพ้น้าแต๋วช่อง 3โนวาพอได้ไหมนะ
ครับ โอ้โหถือว่ารถนี่คันนี้เร็วนะเร็วใช้ได้เลยทีเดียวถ้า
ครับ
พูดตรงๆไม่ได้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับถ้า
ครับ
คนขี่ที่แบบว่า ไม่
ตึงๆหน่อย
ครับ ไม่ใช่คือถ้าไปเทียบกับคนที่แบบว่า
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ผมว่า โดนนะ
อ๋อ
รถใหญ่โดนนะ
เอาง่ายๆถ้าคนขี่ฮาร์เลย์ยังมือใหม่ครับยังไม่ค่อย่เก่งเท่าไหร่
อ่า อา อ่า
โดนแน่นอน
โดนครับโดนแน่นอนเลยเออ
อ๋อโดนแน่นอนเลย
ครับครับครับ
มีกำลังใจแล้ว
จริงๆจริงๆนี่พูดจริงๆครับ
ก็ยอมรับเลยนะว่า
เออ
สนุกสนุกนะเนาะ
ครับไม่เป็นไรแล้วก็
สนุกใช่ไหม
ยินดีที่ให้น้องมันเหมือน มาจุดไฟให้อีกสักครั้งหนึ่งก็ดีใจนะครับที่เจอหลานๆ
ตอนนี้
มาชวนสนุก
ผมบอกเลยว่าปวดทุกวงการ
ครับครับ
เหลือแต่วงการเอดูโรแล้วยังไม่ได้ไป
<laughs>
โนวาไป ก็ขอบคุณน้าแต๋วนะครับที่ให้โอกาสนะครับ
ครับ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 ยินดียินดียินดีลูก
ไขข้อข้องใจยังรับทำรถอยู่ไหม2 จังหวะ
ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอะครับ <laughs> ก็เลยไม่อยากรับปากดีกว่านะ
อ๋อ
เออ
เอาง่ายคือเป็นจอมยุทธที่ลาวงการแล้วแต่ถ้าใครชอบผลงานเก่าๆไปย้อนดูได้
ใช่ใช่ ได้ได้
ในช่องผมก็เคยถ่ายน้าแต๋วไว้แล้วก็ผลงานที่
ครับ
Thailand Circuit ก็สร้างผลงานไว้
ครับครับ
ไปย้อนดูเทปเก่าๆได้
ครับ
ก็คือ JR ไปกินแดดมาแล้วว่างั้น
โอ้โหอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับก็สูสีอ่ะ <laughs>
อ๋อสูสี
ครับครับ
เพราะว่าแดดเขาก็แรงๆก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับน้าแต๋วขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับโชคดีโชคดี
ครับไป
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับ
สติกเกอร์สั่งได้นะครับ 2T Motorbike แผ่นละ 99 นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ แขนสั้น 550 บาทนะครับ ถ้าแขนยาว 590 นะครับ สนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ 2T Motorbike V2 นะครับ ใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับ บอกเลยถ้าชอบนะครับ ทักเลยนะ